สำหรับเครื่องพ่นยา สี่ จังหวะ Vigotech เป็นเครื่องพ่นยาแบบตั้งพื้นสุดประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง หนึ่ง ลิตร หนึ่งจุดสาม ชั่วโมง มาพร้อมโครงเหล็กแบบสำเร็จรูปที่จะช่วยให้ขนย้ายและติดตั้งได้สะดวก ปรับแรงดันให้เหมาะสมกับการใช้งานได้ง่าย การันตีจากผู้ใช้จริงว่าเครื่องสตาร์ทติดง่าย พ่นน้ำได้แรงดี โครงแข็งแรงสามารถใช้ร่วมกับสายยางได้ยาวสูงสุดถึง สองร้อย เมตร คุณได้ฉีดพ่นยาในแปลงเกษตรได้โดยไม่ต้องเคลื่อนย้ายให้ยุ่งยาก แต่ในการใช้งานบนพื้นแข็งควรเสริมยางกันโคลงเพื่อลดเสียงการสั่นพ้องของเครื่องยนต์ค่ะ สาวๆที่ไม่สะดวกในการแยกเครื่องพ่นยาสะพายบ่า ต้องลองเครื่องพ่นยาสี่จังหวะแบบตั้งพื้นสไตล์มินิที่มีน้ำหนักเพียง สิบสอง กิโลกรัมของ Honda ที่นอกจากจะใช้ในการฉีดพ่นยาในแปลงเกษตรแล้ว ยังใช้สำหรับล้างแอร์หรืออัดน้ำยากำจัดปลวกได้อีกด้วย เรียกได้ว่าเครื่องเดียวตอบโจทย์ทั้งงานบ้านและงานสวน โดยออกแบบมาเพื่องานหนักเพราะตัวเครื่องเป็นปั๊มทองเหลืองสองลูกสูบมาพร้อมเกจวัดแรงดันติดตั้งเครื่องแค่ครั้งเดียวแต่วางสายยางส่งน้ำได้สองสายพร้อมกันหรือจะใช้ติดตั้งบนหลังรถไถเพื่อพ่นยาก็ได้เช่นกัน อาโนขึ้นชื่อเรื่องคุณภาพของถังบรรจุของเหลว ว่ามีความหนาทนทานต่อความร้อน เพราะใช้ปั๊มทองเหลืองหลายเสียงยืนยันว่าเป็นเครื่องสะพายบ่าที่แรงสะใจ พ่นน้ำได้ระยะไกลถึง สิบห้า เมตร ซึ่งถือว่าไกลกว่าเครื่องพ่นยาสี่จังหวะแบบสะพายบ่าทั่วไปฝากรองด้านบนสามารถพลิกด้านเพื่อใช้เป็นฝาตวงปุ๋ยหรือสารเคมีที่ต้องการได้ สายสะพายบ่าใหญ่พิเศษมีโฟมรองหลังบริเวณถังมีคลิปล็อกเก็บก้านพ่นยาได้สะดวก และก้านพ่นยาที่แถมมาให้ก็เป็นก้านสเตนเลสที่แข็งแรงและไม่เกิดสนิมง่าย แต่ตัวเครื่องค่อนข้างหนักค่ะ ข้อดีของฮุนไดคือการใช้ลูกสูบแบบเซรามิกจึงทำให้เครื่องพ่นยาสี่จังหวะรุ่นนี้สามารถทำงานต่อเนื่องได้นานขึ้น เครื่องไม่ร้อนไวอีกทั้งไม่ต้องกังวลว่าลูกสูบเซรามิกจะถูกน้ำยาเคมีกัดกร่อนเหมือนลูกสูบโลหะทั่วไป ส่วนเรื่องปั๊มนั้นก็ทำมาจากทองเหลืองที่ทนทานต่อน้ำยาเคมี ไม่เปราะหักง่ายไม่เสี่ยงต่อการเกิดคราบตะกรันเหมือนโลหะทั่วไป และอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้หลายคนถูกใจเครื่องพ่นยารุ่นนี้ก็คือ การออกแบบสายสะพายตามสรีระสายนุ่มมีแผ่นรองหลังจึงช่วยลดอาการปวดเกร็งกล้ามเนื้อได้ค่ะ ตอบโจทย์ผู้ที่กำลังมองหาเครื่องพ่นยาสี่จังหวะน้ำหนักเบาสำหรับใช้ในการเกษตรขนาดเล็กเพราะ MITSUMAX มีน้ำหนักเครื่องเปล่าเพียงแค่ สิบ กิโลกรัมเท่านั้นการันตีจากผู้ใช้งานจริงว่าเครื่องสตาร์ทเบา ดึงง่ายแรงดันน้ำยาอยู่ที่ แปด ลิตรต่อนาทีซึ่งเหมาะสมกับการพ่นยาสำหรับการเกษตรทั่วไป มาพร้อมช่องระบายความร้อนขนาดใหญ่สามารถควบคุมอัตราการไหลของน้ำยาได้จากตัวเครื่องโดยตรง แต่น่าเสียดายที่รุ่นนี้จุเชื้อเพลิงได้แค่ ศูนย์จุดหก ลิตรเท่านั้นจึงเหมาะกับการใช้พ่นยาในพื้นที่การเกษตรที่ไม่กว้างมากเกินไปค่ะ แม้จะเป็นปั๊มพ่นยาสี่จังหวะแบบตั้งพื้นใช้การลากสายเพื่อฉีดพ่นแต่รุ่นนี้ของ PAYOO ก็สามารถหิ้วเปลี่ยนตำแหน่งในการพ่นยาได้สะดวกเพราะมีน้ำหนักเครื่องเพียงแค่ หก กิโลกรัมเขนย้ายง่ายประหยัดพื้นที่จัดเก็บมาพร้อมยางรองโคลงทั้งสี่มุมวางตั้งได้อย่างมั่นคงยิ่งขึ้นกินน้ำมันน้อยแค่ ศูนย์จุดแปด ลิตรต่อชั่วโมงฝาวาล์วข้อต่อส่งน้ำทำจากพลาสติก เอ บี เอส จึงทำให้เครื่องมีน้ำหนักเบา มีความยืดหยุ่นกว่าโลหะทนแรงกระแทกส่วนตัวปั๊มเป็นทองเหลืองท่อน้ำยาสเตนเลสที่สำคัญรุ่นนี้ยังมีหม้อเพิ่มแรงดันช่วยให้เครื่องฉีดพ่นได้แรงสม่ำเสมอค่ะ ความโดดเด่นของ KAYANA คือมาพร้อมสามลูกสูบทำให้แรงฉีดพ่นยาเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ สะดวกในการซ่อมบำรุงเพราะขึ้นชื่อว่าเป็นรุ่นที่สามารถใช้อะไหล่ยี่ห้ออื่นทดแทนได้นั่นเอง เครื่องยนต์สามารถใช้งานต่อเนื่องได้ดี ระบายอากาศได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากเครื่องปั๊มกับเครื่องยนต์ไม่ได้อยู่ชิดกัน ตัวเครื่องขนาดใหญ่มาพร้อมแรงดันสูงมากพอที่จะให้คุณต่อสายยางฉีดพ่นสองทางพร้อมๆกันผู้ใช้ต่างบอกว่าเครื่องแข็งแรง แต่ถ้าต้องการยืดอายุการใช้งาน ก็ต้องหมั่นดูแลบำรุงรักษาสายพานด้วยค่ะ ลดความเสี่ยงจากการสัมผัสน้ำบริเวณหัวฉีดพ่น ด้วยก้านพ่นยาเทอร์โบที่มาพร้อมกับเครื่องพ่นยาสี่จังหวะของโลต้าที่สามารถปรับระดับวงรัศมีของละอองน้ำได้ด้วยการหมุนส่วนท้ายของมือจับตัวเครื่องมีความสมดุลในขณะสะพายหลัง ป้องกันการพลิกคว่ำขณะใช้งานได้เป็นอย่างดีส่วนตัวปั๊มเป็นโครงอลูมิเนียมที่เชื่อมต่อด้วยวาล์วทองเหลือง ทำให้มีความยืดหยุ่นลดการหดขยายตัวจากอุณหภูมิที่แตกต่างกันได้ดี ทั้งยังป้องกันการเกิดคราบน้ำจากน้ำยาตกค้างภายในตัวเครื่องได้อีกด้วยค่ะ สำหรับ ที เอ เค เอ เป็นเครื่องพ่นยาสี่จังหวะที่อุปกรณ์ครบครันพร้อมใช้งาน มาพร้อมด้ามหัวฉีดแบบทองเหลือง สามารถฉีดพ่นละอองน้ำได้อย่างละเอียด ทางผู้ผลิตการันตีว่าไม่ต้องกังวลเรื่องควันขาว จึงมีค่ามลพิษต่ำกว่ารุ่นทั่วไป เวลาเดินเครื่องเสียงเบาไม่รบกวนผู้ใช้งาน ตัวปั๊มเป็นทองเหลืองที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแรง จึงทำให้เครื่องพ่นยารุ่นนี้ดูแลรักษาง่ายกว่ารุ่นทั่วไป ฝาเกลียวร่องลึกหมุนเปิดถังน้ำยาได้ง่าย ให้แรงบิดที่ค่อนข้างคงที่แต่สายสะพายบ่าค่อนข้างเล็ก และช่วงจังหวะเร่งเครื่องอาจจะมีเสียงดังกว่าปกติอยู่บ้างค่ะ เครื่องพ่นยาสี่จังหวะ บี วาย แซด โอ เอ็น มาพร้อมคันเร่งแบบล็อกที่ช่วยควบคุมจังหวะการเดินเครื่องยนต์ทำให้มีรอบอัตราการเร่งคงที่ เครื่องยนต์จึงไม่มีอาการกระชากหรือวูบดับขณะใช้งาน ข้อดีอีกอย่างของคันเร่งลักษณะนี้คือ ช่วยควบคุมการจ่ายน้ำมันให้มีความสม่ำเสมอ เครื่องยนต์ไม่กินน้ำมันเกินความจำเป็น ทั้งยังช่วยยืดอายุปั๊มอัดแรงดัน ลดโอกาสที่ปั๊มจะทำงานคร่อมจังหวะ ถังน้ำมันอยู่ส่วนบนของตัวเครื่อง ส่งผลให้การจ่ายน้ำมันมีความเสถียร จึงลดปัญหาลูกลอยของท่อสูบแกว่ง แต่เครื่องมีเสียงดังพอสมควรค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด